องค์พระศรีอริยเมตไตรยและพระมหาโพธิสัตว์กวนอิม ทรงน้อมสดับฟังพระวจนะแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงเรื่องการประคับประคองช่วยเหลือเหล่าเวไนยสัตว์ที่ต้องเผชิญกับสิ่งชั่วร้าย ในช่วงวาระกัปสุดท้ายว่า ฟ้าเบื้องบนจะทรงบัญชาให้เทพยดาผู้คุมเกณฑ์กำหนดตารางสวรรค์ลงมายังโลกมนุษย์เพื่อสำรวจดูคัมภีร์กัปสุดท้ายนี้ หากพบว่ามีเหล่าสาธุชนเผยแพร่ออกไปด้วยความเคารพศรัทธา พวกเขาทั้งหลายย่อมสามารถรอดพ้นจากเกณฑ์วาระแห่งมหันตภัยได้ และทุกชีวิตในครอบครัวจะไร้ทุกข์โศก ผู้ที่ละเว้นกรรมชั่ว ถือศีลกินเจประกอบแต่คุณงามความดี จะไม่ต้องเศร้าสลดวิตกกังวลประสบพบเจอภัยพิบัติทั้ง 10 ประการอันได้แก่ 1. ถูกเพลิงไหม้เผาผลาญ ถูกน้ำไหลบ่าท่วม 2. ถูกเมฆหมอกควันพิษทำลายล้าง 3. มึนซึมหลับใหลหมดสติตาย 4. ถูกสัตว์ร้ายงูพิษขบกัด 5. ถูกประหัตประหารเข่นฆ่าตายด้วยภัยสงคราม 6. สามีภรรยาต้องพลัดพรากหย่าร้าง 7. ต้องเร่ร่อนอพยพหลบหนีไม่มีที่อยู่อาศัย 8. ต้องเผชิญกับอากาศที่ผันแปรทั้งหนาวเหน็บทั้งร้อนและแห้งแล้ง 9. ต้องเศร้าโศกต่อภาพของซากศพที่กองเกลื่อนกลาดทั่วแผ่นดิน 10. ไม่ได้พบความสงบสุขและสันติ หากมนุษย์ในโลกจิตใจชั่วร้ายต่ำทราม ลบหลู่หลักธรรมคัมภีร์ สิ้นศรัทธาในคุณงามความดี ถึงเกณฑ์ปีวอกปีระกาปีจอและปีกุนเมื่อใด เมื่อนั้นมีข้าวก็ไร้คนกิน มีเสื้อก็ไร้คนใส่ มีถนนก็ไร้คนเดิน มีบ้านก็ไร้คนอยู่ มีที่นาก็ไร้คนทำ จบจนถึงวาระเดือนห้าเดือนหก สัตว์ร้ายงูพิษจะออกเพ่นพ่านไปทั่ว เข้าเดือนแปดเดือนเก้าเหล่าคนชั่วจะตายสิ้นจนซากศพเกลื่อนกลาดเต็มพื้น บนท้องถนนคนล้มตายนับไม่ถ้วน มหันตภัยมาถึง 10,000 คนตาย 9,000 พืชพันธุ์ธัญญาหารเก็บเกี่ยวได้ผลน้อย เกิดลมพายุฝนฟ้าคะนอง เหล่าพญานาคดุร้ายเกะกะระรานไปทั่ว ถึงกาลเวไนยสัตว์มีภัย องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ผู้เป็นใหญ่ จึงมีพระบัญชาส่งสองขุนพลจอมเทพผู้พิทักษ์ด่านประตูสวรรค์ ลงสู่แดนมนุษย์เหนือบรรยากาศโลก เทพยดาที่สัญจรอยู่เหนือโลกมนุษย์จะบัญชาการส่งหมู่ดาวอานชิง ลงเก็บกวาดคนชั่วทั้งหมด จะเกิดทุกขภิกขภัยข้าวยากหมากแพง องค์พระศรีอริยเมตไตรยจะปรากฏ สองขุนพลจอมทัพผู้พิทักษ์ด่านประตูสวรรค์ลงสู่แดนมนุษย์นับจากปีจอ เริ่มต้นด้วยโรคระบาด จนถึงปีกุน ประชาราษฎรในเก้าคนรอดตายเพียงหนึ่ง จะเกิดมหันตภัยใหญ่ครอบคลุมไปทั่ว อันได้แก่ 1. ภัยจากแรงลมมหาศาล 2. ภัยจากไฟโหมลุกไหม้ 3. ภัยจากน้ำท่วมใหญ่ 4. ภัยจากการทำศึกสงคราม 5. ภัยจากโรคร้ายที่ไม่เคยมีมาก่อน 6. ภัยจากสัตว์ร้ายที่มีพิษขบกัด 7. ภัยจากกระแสไฟฟ้า ฟ้าผ่า 8. ภัยจากอาหารขาดแคลนอดอยาก 9. ภัยจากการคลอดบุตรทารกร่างกายผิดปกติ 10. ภัยจากการสูญสิ้นของมวลมนุษยชาติ องค์สมเด็จพระศากยมุนีพระพุทธเจ้าทรงครองธรรมกาล 3,000 ปี รู้ถึงปัจจุบันครบบริบูรณ์ พระศรีอริยเมตไตรยทรงสืบทอดครองธรรมกาลต่อ เริ่มเข้าเกณฑ์ปีวอกจนถึงปีชวด พืชพันธุ์ธัญญาหารจะไม่สมบูรณ์ ผู้คนจะอดอยากตาย มีภัยสงครามยากจะหลีกหนี หากมีคนนำคัมภีร์นี้เผยแพร่ไปถึงพันถึงหมื่น จะรอดพ้นจากภัยพิบัติ เข้าถึงยุคพระบรรพกษัตริย์ เหยาและชุน อันเป็นยุคที่บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง สังคมมีความยุติธรรม ผู้คนได้ประสบสุขเกษมสันต์อยู่ร่วมกันในโลก ดอกบัวแห่งมหาสันติเบ่งบาน คนพาลสันดานหยาบ แม้ล่วงรู้คัมภีร์กลับลบหลู่ปกปิดมุ่งทำลาย ย่อมประสบพบกับเภทภัยทั้ง 10 ประการ ตายแล้วก็ยากที่จะได้กลับมาเกิดอีก สาธุชนคนดีประกอบด้วยเมตตาจิตตั้งใจเผยแพร่คัมภีร์ออกไป เขาเหล่านั้นย่อมประสบแต่ความสุขความเป็นสิริมงคล ทุกคนในครอบครัวจะร่มเย็นเป็นสุข สามารถรอดพ้นจากมหันตภัยทั้งหลายได้ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรได้เข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้าเบื้องบนสูงสุด เพื่อกราบบังคมทูลรายงานถึงความดีความชั่วที่มนุษย์ได้กระทำ ครั้นองค์เฮกเซียนฮ่องเต้ทรงทราบข่าวสภาพความเลวร้ายบนโลกมนุษย์ ก็ทรงพิโรธยิ่งนัก จึงตรัสปริพาทต่อว่าเทพยดาทั้งหลายว่า เสียแรงเปล่าที่ชาวโลกพากันจุดธูปบูชากราบไหว้ แต่กลับไม่ยอมอบรมสั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น มาจนบัดนี้ ในโลกมนุษย์จึงเนืองแน่นไปด้วยคนใจบาปหยาบช้า ผู้คนไม่มีมโนธรรมสำนึกหลงเหลืออยู่เลย ดังนั้นจึงต้องมีราชโองการโทษทัณฑ์ให้เกิดภัยพิบัติต่อเนื่องกันหลายปี เพื่อกำราบคนชั่วช้าสามานและเปลี่ยนแปลงจิตใจชาวโลกเสียใหม่ ในเวลานั้นบรรดาเหล่าทวยเทพทั้งหลายได้กราบทูลวิงวอนแม้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแห่งทะเลทักษิณ ถึงกับพระวรกายทรุดหมอบลงกับพื้นพระบรมวิมาน ทรงพร่ำทูลขอให้โปรดกรุณาแก่ชาวโลกซ้ำเป็นหลายครั้งว่า ผู้ชั่วร้ายสมควรดับ ผู้ดีงามควรคัดออก ผู้ชั่วร้ายสมควรดับ ผู้ดีงามควรคัดออก ผู้ชั่วร้ายสมควรดับ ผู้ดีงามควรคัดออก องค์เง็กเซียนฮ่องเต้จึงทรงพระบัญชาชี้ขาดว่า ดีชั่วสองฝ่ายแยกกัน ให้สงครามเจาะจงเลือกที่เกิด ให้โรคระบาดเจาะจงเลือกคนเป็น และให้จอมเทพพิทักษ์ธรรม จงรับราชโองการกวาดล้างมนุษย์ที่กระทำความชั่วร้ายดังต่อไปนี้ 1. พวกที่กล่าวโทษด่าว่าฟ้าดิน 2. พวกที่ดำเนินชีวิตปฏิบัติตนผิดหลักฟ้าฝ่าฝืนหลักธรรม 3. พวกที่ไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ 4. พวกที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฆ่าเป็นอาชีพ ฆ่าเป็นกีฬา 5. พวกที่ลักขโมยปล้นชิง หยิบฉวยทรัพย์สมบัติของผู้อื่น 6. พวกที่โกหกมดเท็จพูดจาหลอกลวงให้คนหลงเชื่อ 7. พวกที่ประพฤติผิดในกามมักมากในตัณหาราคะ 8. พวกที่ชอบดื่มสุรายาเมาสูบบุหรี่หลงใหลสิ่งเสพติดของมอมเมาสติ 9. พวกที่ไม่ยึดถือศีลธรรมจิตใจขาดหิริโอตตัปปะไม่สำนึก ละอายใจในการทำชั่ว ไม่เกรงกลัวบาปกรรม 10. พวกที่ทำลายพระศาสนาบิดเบือนหลักธรรม หลอกลวงเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 11. พวกที่เหยียบย่ำทำลายพระคัมภีร์หลักธรรมะอักษรหนังสือ 12. พวกที่ใจเหี้ยมโหดเข่นฆ่าเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ของตน 13. พวกที่ทำลายผู้อื่นเพื่อมุ่งผลกำไรและความสุขส่วนตน 14. พวกที่ค้าขายใช้เล่ห์เหลี่ยมขูดรีดคดโกงตาชั่ง 15. พวกที่ค้าขายสินค้าปลอมยาปลอมหลอกลวงชาวบ้าน 16. พวกที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายค้าขายเอาเปรียบคนอื่น 17. พวกที่หาประโยชน์จากผู้อื่นด้วยการหลอกลวงต้มตุ๋น 18. พวกที่พูดจาหยาบคาย ชอบทุบตีด่าว่าบุพการีปู่ย่าตายาย 19 พวกที่ชอบพูดจาให้ร้ายป้ายสีผู้อื่น 20 พวกที่อารมณ์ร้ายโมโหโกธาด่าว่าคนอื่นไปทั่ว 21 พวกที่ชอบว่ากล่าวตำหนิโทษผู้อื่นด้วยใจอคติไม่เที่ยงธรรม 22 พวกผู้ชายที่ไม่จริงใจต่อภรรยา พวกผู้หญิงที่ไม่เคารพซื่อสัตย์ต่อสามี 23 พวกที่ชอบยุแหย่ทำลายชีวิตครอบครัวผู้อื่นให้แตกแยกล่มสลาย 24 พวกพี่น้องที่ไม่รักใคร่ปรองดองกัน คอยแต่แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นฟ้องร้องแย่งชิงทรัพย์สมบัติ 25 พวกที่วงศ์ตระกูลเดียวกันแต่กลับทะเลาะเบาะแว้งกันไม่สามัคคีกลมเกลียว 26 พวกที่ชอบยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นฟ้องร้องคดีความ 27 พวกที่ไม่มีความจริงใจ เป็นคนลวงโลก สวมหน้ากากเข้าหากัน 28 พวกหน้าเนื้อใจเสือ ภายนอกแต่งกายให้ดูดีแต่ภายในสกปรกโสมม 29 พวกที่อาศัยอำนาจหน้าที่ใช้อิทธิพลในทางที่ผิด 30 พวกที่กดขี่ราษฎรยักยอกฉ้อราษฎร์วังหลวง โกงกินบ้านเมือง 31 พวกที่ชักศึกเข้าบ้านล้างผลาญประเทศชาติเพื่อผลประโยชน์ของตน 32 พวกผู้ปกครองที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดี กลับใช้อุบายวางแผนแก่งแย่งชิงการเป็นใหญ่ 33 พวกที่ชอบประจบสอพอพะเน้าพะนอยกย่องเชิดชูรับใช้คนเลว 34 พวกที่คอยมุ่งร้ายรังแกคนทำงานที่ซื่อสัตย์สุจริต 35 พวกคนพาลสันดานหยาบที่คอยก่อกวนให้ผู้คนเดือดร้อนอยู่ไม่เป็นสุข 36 พวกคนร่ำรวยแต่ใจร้ายข่มเหงคนยากไร้ 37 พวกที่ชอบยกย่องคนรวยเหยียบย่ำคนจน 38 พวกที่เห็นคนตกทุกข์ได้ยากไม่อยากช่วยเหลือ 39 พวกที่พบเห็นคนอยู่ในฐานะลำบากกลับเมินเฉยแล้งน้ำใจ 40 พวกที่เห็นผู้อื่นร่ำรวยก็เกิดความอิจฉาริษยา 41 พวกที่เห็นผู้อื่นในฐานะสูงส่งด้วยชื่อเสียงเกียรติยศก็เกิดความโกรธแค้นชิงชัง 42 พวกที่มีจิตใจอาฆาตมาดร้ายใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำสาปแช่งผู้อื่น 43 พวกที่ร่ำเรียนคาถาอาคมทำร้ายผู้อื่น ทำเสน่ห์ยาแฝดฝังรูปฝังรอย 44 พวกที่ชอบฝึกวิชามาร ทำพิธีใช้ภูตผีกลั่นแกล้งทำลายผู้อื่น 45 พวกที่ชอบเผาป่าทำลายสุสานบุกรุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ 46 พวกที่กินทิ้งกินขว้างไม่รู้จักพระคุณข้าวน้ำอาหาร 47 พวกที่ทุบตีเด็กไร้เดียงสาด้วยโทสะข่มเหง รังแกเด็กๆผู้ที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตนเองได้ 48 พวกที่อกตัญญูไม่รู้คุณคน 49 พวกที่ประพฤติตนคิดแบบอย่าง ชี้นำสั่งสอนให้เด็กอนุชนรุ่นหลังกระทำตามจนต้องกลายเป็นคนเลว ชีวิตไร้แก่นสาร 50 พวกที่ถือตัวว่าอาวุโส สูงอายุ ใครว่ากล่าวไม่ได้ ทำผิดไม่ยอมรับ ตักเตือนไม่ยอมแก้ไข 51 พวกอนุชนรุ่นหลังที่ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ไม่ยึดถือหลักคุณสัมพันธ์ 52 พวกที่ไม่พิจารณาสำรวจดูกรรมดีกรรมชั่วของตนเอง 53 พวกที่เคยตักเตือนให้ทำความดีกลับทุ่มเถียงดื้อด้านไม่ยอมฟัง 54 พวกที่คอยเสาะแสวงหาแต่ช่องทางกระทำชั่วอยู่ไม่ว่างเว้น นี่คือ 54 ข้อกรรมชั่วที่ผู้ใดประพฤติ ผู้นั้นจะต้องถูกตรวจตราควบคุมเก็บกวาดให้เรียบร้อย ไม่ให้เหลือไว้ในโลก เมื่อตายลงไปก็ต้องถูกเหวี่ยงเข้าสู่หนทางเปรต สัตว์นรกอสุรกาย ยามยังมีชีวิตอยู่ให้พวกเขาเหล่านั้นมีอันเป็นไป สูญพันธุ์ทั้งตระกูล ให้บ้านแตกสาแหรกขาด ให้เลือดนองท่วมแผ่นดิน ให้กระดูกทับถมในพงพี บ้านเรือนของพวกเขาให้ถูกผู้อื่นอยู่อาศัย ที่นาของพวกเขาให้ไร้คนจะเพาะปลูกทำกิน หากมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนให้ละเว้นความชั่วสร้างสมคุณงามความดี ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายอายุจะยั่งยืน ครั้นครบกำหนด3 ปี ที่ให้มนุษย์เร่งรีบปฏิบัติแต่ความดี เมื่อกระแสความคิดจิตใจและการกระทำของเหล่าเวไนยสัตว์ถูกนำขึ้นกราบทูลรายงานเบื้องบน ทันทีที่องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงทราบ พระองค์ทรงมีพระราชโองการดังนี้ ข้าจะลงมาตระเวนตรวจตราดูทุกแห่งอย่างละเอียดถี่ถ้วน ข้าจะดำเนินการพิพากษาตัดสินให้เกิดภัยสงครามอีกระลอกหนึ่ง ภายในเวลาไม่กี่เดือนให้เกิดโรคระบาดขึ้นอีกบางส่วน ทุกหนทุกแห่งจะถูกเก็บกวาดให้หมดสิ้น ต่อให้วิงวอนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มิตอบสนอง ต่อให้กินยารักษาโรคก็ไม่ช่วยไม่ได้ผล ถึงแม้ตำราเสินหนงยังอยู่ยาวิเศษแค่ไหนดีชั่วมีผลต่างกัน คนดีมีคุณธรรมกินยารักษาโรคก็จะสัมฤทธิ์ผล คนชั่วช้าสามานย์กินยาแล้วก็อาจจะไม่รอด บัดนี้ข้าเห็นสภาพการณ์ว่าน่าเวทนา ไม่มีวิธีการใดสามารถช่วยเวไนยสัตว์ได้ทัน ต่อให้จุดธูปบูชาข้าก็เสียแรงเปล่า
ตั้งใจจะไปทำร้ายฮะ คือคุณผู้ชมครับทีนี้
ที่เห็นข้าเป็นเทพยดาน่ากราบไหว้สักการะ แต่ปัจจุบันมีทุกข์ไม่ยอมช่วย ใช่ว่าข้าจะบิดเบือนต่อเบื้องบน
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์
ต่อเบื้องบนข้าก็ได้กราบบังคมทูลวิงวอนด้วยความเร่งรีบร้อนรนยิ่ง
ไลฟ์สดเป็นประจำข้าลงไปปฏิบัติภารกิจ
และต่อชาวโลกเบื้องล่าง ข้าก็ให้ป่าวประกาศเผยแพร่สัทธรรม
ร้องไห้
ชี้นำย้ำเตือนผู้คนให้ได้รับรู้
หมอปลา
บัดนี้ถึงวาระเข้าสู่ปลายกัป เกณฑ์มหันตภัยยุคสุดท้ายปุถุชนธรรมดาให้เก้าคนตายเหลือไว้เพียงหนึ่ง
เพราะ
ให้เกิดสงครามอาวุธหอกดาบที่มี
ฟ้าของหมอปลาบอก
ขึ้นรอบด้าน
ว่าตอนนี้
โรคระบาดจู่โจมบุกรุกทุกแห่งหน อสุนีบาตสายฟ้าฟาด
หลวงครับที่
ผ่าดังสนั่นสะเทือนเลื่อนลั่น อุทกภัยน้ำท่วมใหญ่
คุณผู้ชมคงจำได้นะเป็นข่าวในสัปดาห์
ไหลหลากท่วมท้นบ้านเรือน
ฟังเนี่ยนะครับ
วาตภัยลมพายุผกผันกวาดไปทุกสิ่งทุกแห่งหน
ถึงขนาดร้อง
ธรรมชาติแห้งแล้งชีวิตทั้งหลายยากจะอยู่รอด พญามารมาเคาะประตูบ้านในยามค่ำคืน โรคระบาดเข้าประชิดตัวในเวลากลางวัน
อำนาจแปลก
เสือร้ายจากป่าเขาออกอาละวาดจะหลบหนีกันอย่างไร อสรพิษเลื้อยเต็มถนนหนทาง
ช่วยใครแล้วอ่ะ
จนยากจะเดิน มหันตภัยทั้ง10นี้ยากจะหลีกหนีพ้น หากสามารถผ่านพ้นไปได้ จึงจะนับว่าเป็นยอดคน นี่แหละคือ10มหันตภัยอันใหญ่หลวง ข้ามีเพียงคำเตือนให้มนุษย์ทั้งหลายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจิตใจ ยังพอมีโอกาส
แล้วทีนี้
จงเร่งรีบแก้ไขสำนึกในความผิดบาป
คือหมอปลาก็บอก
เมื่อได้ยินได้รู้ข่าวนี้
อยากจะขอร้องนะว่า
ให้เร่งกลับตัวกลับใจโดยทันที อย่ามัวรีรอจนกระทั่งภัยพิบัติมาประชิดตัว
ช่วยเหลือคนมาตลอด
ถึงตอนนั้นจะวิงวอนร่ำร้องให้ช่วยเหลืออย่างไรก็ไร้ผล
และส่วนตัวเชื่อว่า
จงสร้างบุญทำกุศลสะสมคุณงามความดีกันเสียแต่เนิ่นๆ
ตำแหน่งตำรวจก็ว่า
เพื่อหลบหลีกและเป็นเกราะกำบังภัยพิบัติ
บอกว่าอยากจะเจอหมอปลาเพราะว่า
เหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายเอ๋ย
ในโทรศัพท์เนี่ยยัง
จงรีบเร่งตั้งจิตศรัทธาเคารพกตัญญูต่อฟ้าดินบิดามารดาจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง
ฟ้าเมียของหมอปลา
ประชาราษฎรคนยากไร้คนจนให้รู้จักเจียมตัว
มันไม่ตาย
ตั้งมั่นอยู่ในความมัธยัสถ์
แล้ว
ผู้มากมีมั่งคั่งจงรีบเร่งช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้ยากไร้ผู้ปราดเปรื่องเรืองปัญญา
เข้าใจว่า
จงพยายามตักเตือนช่วยชี้แนะผู้ต่ำต้อยด้อยความรู้
เมื่อวานเนี้ยผู้ชายคนนี้มัน
ให้ได้ผ่านพ้นโลกโลกีย์ไปด้วยกัน
ทะเบียนเพชรบุรี
บุคคลใดไร้บุญบารมี
หมอปลาก็เลย
จะตกจมลงสู่ทะเลทุกข์
ดูฮะ
แต่ผู้มีสัมพันธ์สะสมมาดี
มาจากไหนนี่แหละอาจจะเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้
ย่อมจะได้พบกับความสงบสุขและสันติในที่สุด
สำรวจหน้าบ้านครับ